เรื่องต่อไปนะครับ Mosul ปี สองพันสิบเก้า นะครับ อันนี้ก็เป็น Netflix Original เหมือนกันนะครับ กำกับโดย Matthew Michael Carnahan นำแสดงโดย Suhail Dabbach แล้ว Adam Bessa นะครับ เนื้อเรื่องเกี่ยวกับ Adam Bessa ซึ่งเล่นเป็นคาวาเป็นตำรวจอิรัก เขาเข้าไปอยู่ในหน่วยรบพิเศษที่เป็นสวัสดของอิรักนะครับ หน่วยอันนี้นะครับนำโดย Major จาเซม แล้วก็เราตามทีมสวัสดอันนี้เพื่อที่เขาจะได้ทำภารกิจลับอันหนึ่งที่สำคัญมากๆเลย แต่เราจะไม่รู้เลยนะครับว่าภารกิจลับอันนี้คืออะไรทำไมเพื่อนๆถึงควรดู Mosul นะครับ Matthew Michael Carnahan ซึ่งเป็นคนเขียนบทของหนังเรื่อง The Kingdom นะครับ ถ้างั้นที่เพื่อนๆดูหนังเรื่อง The Kingdom ที่ผมเพิ่งแนะนำไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ชอบนะครับบอกได้เลยให้ดูเรื่องนี้ผู้กำกับของหนังเรื่อง Mosul เนี่ยที่เราเห็นว่าตอนที่เขาทำ The Kingdom อ่ะเขาเขียนตัวละครอาหรับสองคนในเรื่อง The Kingdom ได้เยี่ยมมากๆเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องนี้ซึ่งตัวละครทุกคนเป็นตัวละครอาหรับหมดเลย เป็นตำรวจอิรักหมดเลยนะครับ เขาทำตัวละครพวกนี้ได้ดีมากๆเลย นอกเหนือจากนั้นนะครับ เราจะได้เห็นสงครามอิรักจากมุมมองอื่นบ้าง เวลามันเป็นหนังแบบฮอลลีวูดที่มีทุนเยอะแบบเนี้ยเรามักจะเห็นจากมุมมองของอเมริกา หรือว่าอาจจะเป็นมุมมองของอังกฤษ แต่เราจะไม่ค่อยเห็นมุมมองของประเทศอื่นๆ อันนี้เราได้เห็นเหตุการณ์จริงที่เป็นสงครามอิรัก แต่มุมมองของตำรวจอิรักที่ต้องสู้รบที่นู่นนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ และส่วนมากเวลาหนังแบบนี้เวลาเป็นฮอลลีวูดทำเนี่ย ตัวละครเนี่ยถ้าทำเป็นภาษาแขกกับภาษาอาหรับเนี่ย คนฝรั่งที่ดูเขาจะไม่อยากดูนะครับ เขาก็เลยทำเป็นเอาเอาหน้าตาคนแขกๆมาเล่น แต่ให้พูดภาษาอังกฤษสำเนียงแขกนะครับ ส่วนมากมันจะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่เรื่องนี้นะครับไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ เขาจะใช้คนที่เป็นแขกจริงๆนะครับผม และก็พูดภาษาอาหรับิกจริงๆนะครับ มันจะทำให้เรื่องนี้ดูจริงขึ้นเหมือนกับเราดูแบบอารมณ์คล้ายๆสารคดีมากกว่าที่เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเป็นแบบคนแขกที่พูดภาษาฝรั่งมันไม่ make sense เลยนะครับ อันนี้ก็เยี่ยมมากๆเลย